สวัสดีค่ะเพื่อนๆ หาเพื่อนกินส้มตำค่ะไก่ย่างไก่ย่าง เป็นตาแซบบอ ตำเองนะคะ แล้วก็ทอดเองด้วยค่ะเพื่อนๆ มาจ้ามาจ้า มากินส้มตำกับสาวมุกดาหาร แซ่บๆนำกันค่ะ หาเพื่อนกินนะคะ มีลูกแพรด้วย ไก่ทอดใหม่ๆ มาเลยค่ะเพื่อนๆ มาแซ่บๆนำกันค่ะ
มาทุกคน มากิน
น้ำลายไหลแล้วนะเนี่ย อยากกิน
ตำส้มค่ะ หาเพื่อนกินตำส้ม แซ่บๆนำกัน อร่อย เปรี้ยวเผ็ด บรรยากาศดี หลังบ้าน กินข้าวนอกบ้าน ไก่ทอด อร่อย แซ่บครับ แซ่บ อร่อย Yummy.
So it's me. Not all me.
อ๋อ มี
Next Thursday.
อร่อยมาก มีด้วยค่ะ ซาชิมิ สวัสดีค่ะ สาวมุกดาหารหาเพื่อนกินส้มตำค่ะเพื่อนๆ มาค่ะ เผ็ด มีซาชิมิด้วย เพื่อนบ้าน เพื่อนมาทุกวัน สามีน่ะ ชอบเอา อาหารเพื่อนๆให้เขา เขาก็มากินอาหาร เอามาโรยไว้ ตามพื้น อาหารนก เต็มเลย เดี๋ยวมาอีกเป็น ครอบครัวเลยค่ะ แซ่บๆเพื่อนๆ ส้มตำกินยามใดก็แซ่บยามนั้น พริก กินพริกกับ ซาซิมิแทนวาซาบิ เหมือนกันเลยค่ะ ก็ผัก อร่อย ผัก แซ่บแซ่บค่ะ หาเพื่อนกิน มาแล้ว คนเอาอาหารให้ อร่อย ส้มตำกินไม่เคยเบื่อนะทุกคน ใครเป็นบ้างคะ ใครเป็นก็เม้นมา เล่าสู่กันฟังหน่อยเด้อ หาเพื่อนกินค่ะ กินส้มตำทีไรนึกถึงเพื่อนๆ ไม่มีเพื่อนกินก็มากินกับเพื่อนๆใน YouTube แซ่บหลาย ตามจริงวันนี้ สามีทำ รอบบ่าย ตัวใหญ่ตัวนี้ เผ็ด
Actually, I've still got to finish up my room.
นกก็มา เพราะคุณเอาอาหารให้มันไง มันก็มากินอาหารสิ มะละกอแซ่บๆ มันเป็นมะละกออ่อนแบบมะละกอบ้านเรา
Alright. <laughs> Right, anyway, what?
ตามจริงวันนี้สามีทำรอบบ่าย ไก่ทอด พาย พอกพายค่ะ แต่ว่า อยากกินส้มตำมากกว่า ก็เลยมาจัดตำถาดกินคนเดียว ออกมาดูเมื่อกี้ไปละ อร่อย ไก่ทอด ทอดเองค่ะเพื่อนๆ แซ่บหลาย เดี๋ยวมาอีกเพื่อนๆ ค่ำๆอย่างนี้มาเยอะค่ะ มาเด้อ มาแซ่บๆกับสาวมุกดาหาร ซาชิมิ อร่อยมาก ได้บรรยากาศค่ะ เหมือนอยู่บ้านเราออกมากินอย่างนี้ ได้บรรยากาศค่ะ อร่อยมาก อยากกินไง แต่มันเผ็ด เผ็ดทุกคน ลูกแพรแก้เผ็ดค่ะ เผ็ดซาชิมิ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามและรับชมแล้วก็มากินส้มตำเป็นเพื่อนกันนะคะสำหรับคลิปนี้สาวมุกดาหารขอตัว อิ่มพอดี ไปหาอะไรแก้เผ็ดก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ